สวัสดีครับเกษตรง่ายสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้เจองานช้างเลยครับ สะดืออ่างล้างหน้ากับชุดท่อน้ำทิ้งนะครับชำรุดขาดหมดแล้วครับ มาครับวันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนกันครับ ไปกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยนวันนี้นะครับเราซื้อมา2ชุดครับ ก็คืออย่างแรกครับจะเป็นสะดืออ่างล้างหน้านี่ครับ1ชุดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือชุดท่อน้ำทิ้งครับอีก1ชุดครับเห็นไหมครับชำรุดเสียหายหมดเลยครับ ยากที่จะเยียวยาครับแบบนี้ครับโบหมดเลยครับตัวนี้ปรากฏว่ามันเป็นสนิมหมดแล้วนะครับผมไม่สามารถที่จะขันน็อตก้นอ่างออกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวก็คือใช้ใบเลื่อยครับตัดค่อยๆตัดไปทีละนิดทีละนิดนะครับใบเลื่อยตัดเหล็กนี่ครับเนี่ยค่อยๆตัดไปนะครับเพื่อจะให้มันหลุดจากด้านบนออกไปนะครับซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับและอีกอย่างก็คือพื้นที่ในการขันน็อตของผมมันอ่างมันค่อนข้างจะติดผนังนิดนึงนะครับพื้นที่การทำงานแทบจะไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลืออยู่ทางเดียวก็คือต้องตัดแบบนี้ครับค่อยๆตัดไปอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับใบเลื่อยเราก็ใช้ผ้ารองมือนิดนึงเพราะมันจะเจ็บครับนะครับอุปกรณ์มีไม่มากครับมีแค่เลื่อยกับคีมแค่นี้ครับนะครับค่อยๆตัดไปนะครับเนี่ยตอนนี้เกือบขาดแล้วครับเหลือชิ้นสุดท้ายนะครับยากหน่อยจากนั้นครับค่อยๆใช้ไขควงกับคีมนะครับค่อยๆง้างงัดออกมานะครับอ่างตัวนี้เป็นเซรามิกนะครับมันอาจจะแตกได้นะครับต้องค่อยๆระวังนิดนึงนะครับเวลางัดหรือเวลาอะไรต่างๆนะครับเนี่ยค่อยๆงัดออกมานะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น10 ปีแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับออกมาแล้วครับจากนั้นครับเราก็ทำการขัดคราบสกปรกครับด้วยน้ำยาที่เราใช้ก็ง่ายๆครับใช้ยาสีฟันนี่ครับยาสีฟันอะไรก็ได้ครับเนี่ยขัดออกเพราะว่ายาสีฟันเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดีเลยครับเพราะผมใช้ขัดหลายอย่างครับเนี่ยขัดทำความสะอาดเนี่ยกลิ่นหอมด้วยครับกลิ่นหอมด้วยยิ่งกลิ่นสมุนไพรหน่อยนึงเนี่ยนะครับจะหอมมากเลยแล้วก็ขัดออกง่ายมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยผ่องเลยนะครับซึ่งแบบนี้เราจะไม่ใช้น้ำล้างนะครับเพราะว่ามันจะเลอะนะครับทำงานเราจะลำบากเราจะใช้ขัดแล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดออกแค่นี้ก็พอแล้วครับจากนั้นครับตรงนี้จะเป็นท่อน้ำทิ้งครับเราต้องใช้เหล็กสกัดครับหรือไขควงแบนก็ได้ครับค่อยๆตอกออกแบบนี้ครับเนี่ยมันจะมีปูนยาแนวติดอยู่ครับเนี่ยหลุดมาทั้งยวงเลยครับเสร็จแล้วครับการเตรียมงาน จากนั้นเราลองมาทดลองประกอบดูครับ ในส่วนประกอบของชุด ท่อน้ำทิ้งนี่นะครับมันจะมีที่สำคัญก็คือมันจะมีลูกยางครับกันรั่วพวกนี้ครับเราต้องดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ในการใส่ลูกยางเนี่ย ต้องมียางรองนะครับถ้าไม่มียางรองคือน้ำรั่วออกมานะครับ มันจะมีอยู่2ชุดนะครับ ชุดต่อจากท่อแล้วก็ไปต่อที่ก้นอ่างอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ต่อกับสะดือตรงนี้ครับเนี่ย มีแค่นี้ครับ ที่ต้องระวังนะครับ อย่าให้หายนะครับลูกยางถ้าหายก็คือน้ำรั่วนะครับ เนี่ย จากนั้นครับส่วนปลายตรงนี้นะครับเนี่ยส่วนปลายเราก็จะไปต่อเข้ากับท่อน้ำทิ้งครับเนี่ยแบบนี้ครับ เนี่ยถ้าประกอบอยู่ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกเรามาประกอบชุด สะดืออ่างก่อนนะครับแล้วก็ขันน็อตตัวล่างออกเนี่ยครับเนี่ย แล้วก็ยางรองออกแผ่นหนึ่งนะครับ ให้เหลือยางรองแผ่นหนึ่งไว้สลับกันน้ำซึมลงไปนะครับเห็นไหมครับ เรายางรองออกแผ่นหนึ่ง เราจะเหลืออีกแผ่นหนึ่งไว้สลับกันน้ำซึมจากข้างบนนะครับ ประกอบเข้าไปง่ายๆแบบนี้ครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ ทีนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือนี่ต้องระวังคือยางรอง2อันนี้นะครับเนี่ย มันจะมีด้านนูนกับด้านเรียบนะครับให้เอาด้านนูนขึ้นนะครับ ให้เอาด้านนูนขึ้นนะครับมันจะได้ อุดรูได้ดีนะครับ จากนั้นครับค่อยๆขันเข้าไปอย่างนี้ครับเนี่ย ใช้มือขันเนี่ยครับ ว่าพื้นที่ในทำงานของผมเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเลยครับ คีมเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับ คีมปากตายปากเลื่อนต่างๆก็ใช้ไม่ได้ต้องใช้มือนะครับ และสุดท้ายถ้าอยากให้แน่นก็คือผมจะใช้ผ้ารองมือแล้วก็หมุนเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาประกอบชุด ท่อน้ำทิ้งครับ อย่าลืมครับลูกยางนี่สำคัญเลยนะครับเนี่ย ยางนะครับสำคัญเลยเนี่ยเราต้องสวมเข้าแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้ายางหายนะครับหล่นหายเนี่ยก็คือน้ำก็จะรั่วซึมนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ไว้ปรับระดับครับสูงต่ำ กรณีที่ท่อ ผนังน้ำทิ้งของเราไม่ได้ระดับนะครับแล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ จากนั้นเราก็เอาชุดท่อน้ำทิ้งนี่ครับ ไปประกอบเข้ากับ ชุดสะดือนะครับ ขันด้วยมือนี่ครับเนี่ย ประมาณอย่างนี้ครับเนี่ย ส่วนตัวนี้จะเป็นท่อดักกลิ่นเห็นไหมครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเราต้องต่อมาเข้าที่ ท่อน้ำทิ้งที่ผนังนะครับ ลูกยางเหมือนกันอย่าลืมนะครับ ใส่นะครับค่อยๆเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ไปต่อกับ ชุด ก้นอ่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น กระบอกดักกลิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการประกอบของเราจะให้มันเทลงมานิดนึงนะครับให้น้ำมันไหลง่ายๆนะครับ เราจะให้มันเทมานิดนึงนะครับเนี่ยค่อยๆขันเข้าไป ซึ่งอันนี้มันอาจจะมีการโยกคลอนหน่อยนะครับแต่มันจะแน่นตอนไหนตอนที่เราใส่ยาแนวนะครับมันจะแน่นเลยนะครับอันนี้อาจจะมีโยกนิดนึงนะครับ เนี่ยเราก็ขันแค่ตึงมือนะครับ แค่ตึงมือแค่นั้นนะครับ ทีนี้เราจะมาผสมยาแนวครับ ก็ปูนยาแนวพื้นกระเบื้องธรรมดานี่นะครับเนี่ย เรามาผสมกับน้ำนะครับ ใช้ไม่เยอะครับใช้นิดเดียวครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันจะช่วยในการ 1 อุด รอยรั่วนะครับรูรั่ว 2 ป้องกันกลิ่นนะครับ 3 ช่วยในการยึดแน่นอีกตัวหนึ่งนะครับจากท่อที่มันโยกๆเนี่ยมันก็จะแน่นขึ้นนะครับ เนี่ย3อย่างนะครับจากนั้นค่อยๆเติมน้ำทีละนิดนะครับคน เอาแค่หนืดๆนะครับอย่าให้เหลวมากนะครับแค่หนืดๆนะครับเนี่ย แล้วก็ค่อยเติมน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้ครับเนี่ย แค่หนืดๆนะครับอย่าให้เหลวมากถ้ามันเหลวมันจะใส่ลำบากนะครับเนี่ย จากนั้นเราก็ใช้มือนี่ครับลูบปิดรูอย่างนี้ครับ ปิดเข้าไปง่ายๆแบบนี้นะครับ ครับทำง่ายๆเลยครับทำเองได้ครับไม่ต้องจ้างช่างก็ได้ครับ เนี่ยครับ ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเราจะมาเป็นการฝึกทำเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ปาด ส่วนที่มันเกินออกมานะครับอย่าให้มันแห้งนะครับถ้าแห้งมันจะขูดออกลำบากนะครับเนี่ยครับเช็ดวิธีปาดก็คือผมใช้ทิชชู่ชุบน้ำนิดนึงนะครับ มันจะปาดออกง่ายหน่อยเห็นไหมครับ ปาดขอบให้มันเลอะๆออกมานะครับ ส่วนยาแนวเราก็จะใส่ให้มันพูนเข้ามาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้มันอยู่ใน ส่วนที่เป็นสแตนเลสฝาครอบเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย จากนั้นก็ปาดอุดรูอย่างนี้ครับเนี่ย ปาดยาแนวไปให้ทั่วนะครับ ซึ่งแค่นี้มันก็ประสานเรียบร้อยแล้วครับไม่มีการรั่วแล้วครับ ปาดเก็บแบบนี้ครับ ส่วนไหนที่เกินออกมาเราก็ทำการเช็ดออกให้เรียบร้อยนะครับ อย่าปล่อยไว้นานครับถ้าปล่อยไว้จนมันแห้งแล้วครับมันจะแข็ง มันจะแซะลำบากนะครับ มันต้องใช้เครื่องมือในการแซะออกนะครับถ้าแบบนี้ก็คือเราใช้ แค่ทิชชู่ชุบน้ำเช็ดอย่างนี้ออกได้สบายเลยครับ เสร็จแล้วครับ ติดตั้งง่ายๆเลยครับเนี่ย นะครับเช็ดออกนิดนึง จากนั้นนะครับเราก็ปล่อยให้ปูนยาแนวแห้งประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ เมื่อปูนยาแนวแห้งเสร็จนะครับขั้นต่อไปก็คือมาทำความสะอาด อ่างของเรานะครับที่เป็นคราบสกปรกต่างนี้นะครับ เราก็ใช้ยาสีฟันนี่ครับเหมือนเดิมครับขัด ความพิเศษของยาสีฟันก็คือว่าเวลาเราขัดเนี่ยนะครับ 1กลิ่นมันไม่เหม็นนะครับ 2ก็คือทำให้อ่างหรือโลหะต่างๆที่เราขัดเนี่ย มันจะมีความมันวาวขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยขัดง่ายด้วยนะครับ เนี่ยค่อยๆขัดไปแบบนี้ครับ ยิ่งโลหะที่เป็นพวกโครเมียมต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเราขัดด้วยยาสีฟันเนี่ย มันจะมีความมันวาวขึ้นมาชัดเจนเลยครับ นี่ครับขัดจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดอย่างนี้ครับเนี่ย แค่นี้ครับ เป็นการขัดล้างง่ายๆแล้วครับห้องน้ำกลิ่นหอมด้วยครับไม่มีกลิ่นเหม็นครับกลิ่นหอมมันกลิ่นยาสีฟันยิ่งที่เป็น รสที่มันมีรสซ่าๆหน่อยของสมุนไพรอย่างนี้นะครับ มันก็จะ มีกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับจากนั้นเราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นการเปลี่ยน ชุดสะดืออ่างล้างหน้ากับชุดท่อน้ำทิ้งง่ายๆครับซื้อมาเปลี่ยนได้ครับ ชุดหนึ่งแล้วแต่ราคานะครับ แล้วแต่คุณภาพว่าจะเอาสูงขนาดไหนของผม2อย่างนี่ก็คือประมาณไม่เกิน400ครับ ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ลองทำกันได้ง่ายๆครับ มือใหม่เราก็ทำได้ครับค่อยๆทำไป เพียงแต่สังเกตว่าตรงช่วงลูกยางตรงไหนต้องใส่แค่นั้นนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ